สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม Honkai Star Rail หรือว่ารางดาวกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นคลิปสรุป live stream อัปเดตไฮไลท์เวอร์ชัน สามจุดสาม เพื่อนๆ คนไหนที่อยากได้สรุปนะครับ คลิปนี้คลิปเดียวรู้เรื่องจบเนื้อหาทั้งหมดครบถ้วนแน่นอนนะ ก็สำหรับอย่างแรกครับ จะมีตัวละครใหม่นะครับ รอบนี้เนี่ยจะมี สอง ตัว ตัวแรกจะเป็นน้องไฮยาซีนนะครับสำหรับบทบาทการต่อสู้นะครับไฮยาซีนจะเป็นตัวละครประเภทฟื้นฟูที่สามารถอัญเชิญอีกะน้อยนะครับออกมาที่จะช่วยเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของฝ่ายเราทั้งหมด และหลังจากที่ เอช พี ของพวกพ้องลดลงนะครับ อีกะน้อยเนี่ยก็ยังจะสามารถช่วยทำการรักษาให้แบบทันทีด้วยนะ โดยการรักษาของอีกาน้อยก็คือจะทำการลดเลือดตัวเองนะครับ แล้วก็เอามา heal ให้นะ และจุดเด่นที่สุดเลยของเฮซีเนี่ยก็คือจะเป็นตัวละคร heal ที่สามารถทำ damage ได้นะครับ ซึ่งปริมาณการรักษาจากไฮยาซีนกับอีกาน้อยยิ่งสูงเท่าไหร่ damage ที่อีกาน้อยทำได้ก็จะยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ โดยน้องไฮยาซีเนี่ยจะเป็นตัวละครธาตุลมผ่านความทรงจำนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่จะมาในเวอร์ชัน สามจุดสาม เหมือนกัน แต่จะมาในช่วงครึ่งหลังนะครับ ก็จะเป็นน้องแมวไซเฟอร์นะ โดยไซเฟอร์เนี่ยจะเป็นตัวละครควอนตัมผ่านลบล้างนะเพื่อนๆ บทบาทการต่อสู้นะครับไซเฟอร์เนี่ยจะเป็นตัวละครประเภทสนับสนุนครับ หรือพูดง่ายๆก็คือตัว sub damage นะ ที่สามารถทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ และในขณะเดียวกันเธอก็จะสามารถจดบันทึก damage ของฝ่ายเรา ที่ทำใส่เป้าหมายที่เธอทำเครื่องหมายไว้นะครับ และก็จะทำการสร้าง damage จริงตาม damage ที่บันทึกไว้ได้นะ หลังจากที่ใช้เทคนิคนะครับ เธอจะเข้าสู่สถานะซ่อนตัว สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงนะครับ อีกทั้งยังสามารถขโมยวัสดุใช้งานบนตัวศัตรูได้อีกด้วยครับ และแน่นอนตัวละครใหม่มาเนี่ย Lightcone ก็ต้องมาด้วยนะครับ เพราะว่า Lightcone มันก็เหมือนเป็นอาวุธประจำตัวนะ อันแรกเนี่ยจะเป็นของน้องเฮยาซีนะครับ มาพร้อมกับครึ่งแรกเลย แล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็นของน้องแมวไซเฟอร์นะครับ ต่อมากิจกรรมใหม่ครับ อย่างแรกของขวัญจากดวงดาวนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ เหมือนทุกเวอร์ชันนะครับ จะมีแจกตั๋วทองฟรีรวมแล้ว สิบ ใบนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับ ตำนานอัศวินแห่งกาแล็กซี่ ทีมงานเขาก็จะมีการอัปเดต patch นะ รอบนี้จะเป็นเวอร์ชันจอมมารเพื่อนๆ เหมือนเราเนี่ยจะต้องทำการปราบจอมมารนะครับ แล้วก็จอมมารเนี่ยก็คือตัวละครที่คุณก็รู้ว่าใครนะ โอเค อันนี้ก็ดูคร่าวๆนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะ อย่างที่สามครับจะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ แรงแซงทะลุเงา อันนี้เนี่ยมันจะเหมือนเป็นอีเวนต์แข่งรถเพื่อนๆ ถ้าใครที่เคยเล่น Mario Kart ผมว่าน่าจะ แนวแบบนั้นเลยนะ เพราะมันจะมีรถหลายแบบนะครับ แล้วก็แต่ละแบบเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมินิเกมที่น่าสนใจนะเพื่อนๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยมันมีเฉพาะเล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับคนได้ด้วยนะ ตรงนี้ทีมงานเขาไม่ได้บอกนะครับ อาจจะต้องไปรอดูตอนอัปเดตอีกทีนะ นอกจากนี้รอยแยกมิติระนาบก็กลับมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็จะมีบุปผาบานสะพรั่งด้วยนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ส่วน Simulate Universe นะครับ หรือว่าจักรวาลต่างมิติรอบนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเดตวีรชนพันหน้าด้วยครับ โดยรอบนี้นะครับเขาจะมีการเพิ่ม buff นี่ buff ใหม่เพื่อนๆ มีอีก หก buff เลยนะ กลางวันเนี่ยรู้สึกว่าจะมี สาม ตัวละครนะครับ จะเป็นอนักซาไปนอน แล้วก็เอ่อไฮยาซีน เออส่วนกลางคืนเนี่ยก็จะมีอีก สาม อันด้วยเหมือนกัน แต่ว่ากลางคืนเนี่ย เออผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียกชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวเพื่อนๆค่อยไปดูในเกมเอาแล้วกัน แล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็นกิจกรรมวาร์ปนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมวาร์ปเนี่ยรอบนี้นะครับจะมี rerun สอง ตัวเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขึ้นอีกรูปหนึ่งให้เพื่อนๆดูดีกว่า มันจะเห็นชัดกว่านะครับ ก็จะเป็นรูปนี้เลย อันนี้จะเป็นรูปจาก live stream นะสำหรับครึ่งแรกนะครับ ตัวที่มาเนี่ยก็จะเป็นน้องไฮยาซีน สี่ดาวในตู้ก็จะมีเป็นมิชาเซอร์วอลแล้วก็นาตาชานะครับ ในส่วนของตัวละคร rerun จะเป็นท่านเฮอร์ตาเพื่อนๆ ใครที่กำลังรอเปิดท่านเฮอร์ตานะครับ ตอนนี้เนี่ยก็โอกาสมาแล้วนะ แต่ตรงนี้บอกไปก่อนนะเพื่อนๆวางแผนให้ดีนะครับ เพราะเดี๋ยว สามจุดสี่ เนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชันที่ตึงมากนะครับ ย้ำอีกครั้งเผื่อใครที่ลืมนะ ส่วนครึ่งหลังตัวละครใหม่นะครับจะเป็นน้องแมวไซเฟอร์ แล้วก็ตัวละครที่ rerun เนี่ยก็จะเป็นอาเกลียนะครับ โดยตัวละครสี่ดาวในตู้นะครับจะมีเป็นฉิงเช่ซูยี่แล้วก็ชูชางครับ ก็ทั้งหมดนี้จะเป็นกิจกรรมที่จะมาในเวอร์ชัน สามจุดสาม นะ ในส่วนของภารกิจบุกเบิกหรือว่าเนื้อเรื่องเวอร์ชัน สามจุดสาม นะครับ บอกเลยว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเวอร์ชันที่โคตรตึงเพื่อนๆ เออมันมีตัวอย่างเวอร์ชันด้วยนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกัน
私の先祖である
นี่ครับ
妖来の騎士セネオス様は上層を掲げて天候に挑み、今日まで続く火を追う時代を切り開いた人物なんです。
ヒヤシ姉様。
イコル、少し休憩しましょうか。虹が導くままに。このかすかな光が雲を払って晴れ渡る空を。黄金栄の火を追う旅がもうすぐ終わろうとしています。皆さん一緒に飛びましょう。
お宝、うん、どこに隠してんのかな。うーん。金貨パクパクスタート。おとなしくしてよ。早く撤収したいんだからさ。遊びはここまで。お猫様のぼったくりだ。
俺とキャストレスに任せろ。
セレオス様、目を覚ましてください。人の意志を見届けてください。
僕はいずれ登る烈日だ。
ก็นี่ครับบอกเลยว่า ตึงแน่นอนเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมเอาภาพ slow ให้ดูหน่อยไหม <laughs> เผื่อใครอยากเห็นอีกรอบนะครับ แบบนึงนะอ่ะนี่ครับเมื่อกี้เห็นปะ ทุกคนนี่ครับ คือตึงแน่นอน ตึงแน่นอน แล้วก็นี่เลยครับบอกเลยว่า สามจุดสาม เนี่ยเนื้อเรื่องโคตรตึงแน่ๆนะแล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของ map ใหม่นะครับก็รอบนี้เนี่ยจะมีอัปเดตปราการชั้นฟ้ากับซากปราการเมคาครับ นี่จะมีสอง map นะที่อัปเดตมารอบนี้นะครับเท่านั้นยังไม่พอรอบนี้ยังมีศัตรูใหม่ด้วยเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นบอสนะ ไททันนภานะครับ ซึ่งทีมงานเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีต่อสู้ทั้งหมดสาม phase มั้งแล้วก็ใน phase ที่สามนะครับมันจะมีความสามารถน้องไฮยาซีนที่จะช่วยเรา support ในการต่อสู้บอสด้วยนะนอกเหนือจากบอสใหม่นะครับก็ยังมีกิกี้ใหม่ด้วยเพื่อนๆรอบนี้เนี่ยก็มีมาถึงสี่ตัวนะครับและในส่วนอื่นๆนะครับรอบนี้จะมีการเพิ่มขีดจำกัดเก็บ relic เป็น สามพัน ช่องเพื่อนๆผมเชื่อว่าทุกคน happy แน่นอนนะสำหรับใครที่เป็นสายดองนะครับนอกจากนี้ก็จะมีเพิ่มวัสดุเลื่อนขั้นตัวละครใหม่นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นวัสดุเลื่อนขั้นของตัวละครประเภทกายภาพซึ่งตัวละครประเภทกายภาพที่ใช้อันนี้ณ patch ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีตัวไหนใช้นะเพื่อนๆตัวที่น่าจะใช้ตัวแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นลูกพี่ไปนอนนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มวัสดุเพิ่มเลเวล trace ด้วยนะครับสำหรับชิ้นนี้เนี่ยจะ drop จาก Echo of War ด่านใหม่นะครับเมื่อเพื่อนๆเคลียร์ภารกิจบุกเบิกสำเร็จนะซึ่งใครที่จะเปิดน้องไฮยาซีนนะครับอันนี้ผมเตือนล่วงหน้าไว้ก่อนเลยรอบหนึ่งแล้วกันเพื่อนๆต้องเก็บรอบลงไว้ด้วยนะเพราะว่าน้องไฮยาซีนเนี่ยมันจะต้องใช้อันนี้ในการอัพ trace นะครับแล้วก็สุดท้ายจะมีอัปเดต relic เซตใหม่มาสองเซตนะครับโดยสองเซตใหม่นี้เซตหนึ่งจะเป็นของน้องไฮยาซีนส่วนอีกเซตหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าจะเป็นของลูกพี่ไปนอนนะเพราะฉะนั้นใครที่ จะปั้นน้องไฮยาซีนนะครับเซต relic เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องฟาร์มไว้ก่อนนะรอมาฟาร์มตอนเวอร์ชัน สามจุดสาม ครับอ่ะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลอัปเดตไฮไลท์เวอร์ชัน สามจุดสาม ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมานะครับถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰し。